เดี๋ยวตักข้าวมาใส่ดีกว่า
โอปป้าเป็นคนชอบกินข้าวและก๋วยเตี๋ยวในมื้อเดียวกันไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ใช่ นี่ดูความเปื่อยดีดูความร่อนที่เขาส่งมาให้ดิ ดูเนื้อดิโห
อื ม
สุดๆโอ้โหมีขิดขิดของจริงเลยคราวนี้ มาฮะ ลุยครับ
จี๊ดใจนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเบิ้ลยังไงยังไงเล่าให้หมอฟังซิ
เผ็ด
สงสารเลยอ่ะอันนี้ระดับอนุบาลในที่รักนี่แบบเบสิกเลยอ่ะ เอาลุยแล้ว
เผ็ด
สงสารเมียเผ็ดก็เผ็ดใจก็สู้เอามาลุย โอ้ย เอ็นดูโอ้ยโอ้ยไหวเปล่า เผ็ด
ร้านก๋วยเตี๋ยวหมี่ขิดนะคะเอาใหม่ดีกว่าเพราะว่าฉันพูดเร็วไป
ได้
ร้านก๋วยเตี๋ยวหมี่ขิดนะคะเดี๋ยวจะให้ดูน้ำ
โอ้โหอร่อยมาก
แน่ แน
แบ่บโอ้โหกินแล้วแบบสู่ขิตเลยจริงๆอร่อยอ๋อโอเคโอเคโอเค
อย่าสู่ขิด ไม่สู่ขิด
อันนี้เป็นเส้นอุด้งนะครับของทางร้าน
ราเมงค่ะ
บอกเขาเลยพูดผิดอันนี้เป็นเส้นราเมงของทางร้านนะครับบอกเขาเลยว่าแบบเผ็ดๆแซ่บๆเขาจัดให้เลยร้านนี้ติดเปรี้ยวซึ่งทางเรามากๆขอชิมน้ำก่อนนะครับ
คือน้ำซุปเขาจะมีความเปรี้ยวนิดนึงซึ่งใช่เลย
ใช่ มันเป็นน้ำตกหมูนะร้านนี้เป็นเนื้อหมูนะครับ โอ้โห อร่อยอ่ะ แซ่บ
แต่ว่า
แต่ว่า
พริกถ้วยนี้หมดแน่นอนพูดเลย
ตามสไตล์เรา
ไม่น่าเหลือ
ต้องแบบนี้นะฮะ มื้อส่งท้ายก่อนกลับกทมจัดไปครับไปให้สุดซอยเลยนี่
อันนี้ไม่เรียกว่าใส่พริกนะคะเรียกว่าสาดพริกดีกว่า
เส้นราเมง สาดพริกสาดพริก เวลาชิมขอชิมน้ำก่อนพริกนัวๆแบบนี้ โหดี
ทำไมคะ
ดีมากพริกส้มดีมากและนี่เส้นราเมงของเขา
จ้ะ
มันจะมีความหนาๆเด้งๆเกลียวๆอยู่
และมีความร้อนมากอยู่นะคะ
มาครับ ลุยฮะ
เพราะมีเส้นราเมนเส้นอูด้ง เนาะ เส้นเล็กเส้นหมี่
โห
เส้นเดียว
เฮ้ยเส้นดีมาก เหมือนกินราเมงญี่ปุ่นเลยอะ เส้นดีจริงๆ เส้นมีความเด้งมาก texture เส้นคือดีจริงๆเฮ้ย เน้นครับราเมงครับต้องมีเบิ้ลครับลุยฮะ
คุณไม่ลองอูด้งเหรออูด้งก็มีนะ
อร่อย
ซูดได้ยินไปทั้งร้านเลยนะคะถึงครัวเขาเลยนะจ๊ะ ตามสไตล์เรา
นี่
ลูกชิ้นเรียงแถว
ลูกชิ้น เรียงแถวเอาพริกโรยหน่อยเพื่อความสวยงาม
เพื่อ
นี่เพื่อความสวยงามนะฮะบิยอนไปแล้ววันนี้มาครับ ลุยฮะ
เออแปลกวันนี้คุณไม่เติมผักเหรอ ปกติคุณต้องใส่ถั่วงอกใส่ใดๆลงไป
ลูกบอล เดี๋ยวรอชามสองเฮ้ย จะไม่เปลี่ยนเส้นเวลาสั่งก็จะเบิ้ลในนี้เลย นี่ เนื้อหมูเนื้อหมู หมูชิ้นหมูชิ้น ลุยฮะ น้ำซุปก็หอมมากส่วนนี้เป็นเล้ง เล้งแบบแซ่บเลยวันนี้ใส่เข้าไป
ก็ดูสีสิ ไม่ต้องเติมพริกแล้วมั้ง
ชิมน้ำก่อนมีใส่พริกส้มให้แล้ว โอ้เข้มข้น เข้มข้นมาก เราเล้งคือเปื่อยเลย
อืม
นี่ ขออนุญาตนะนี่ทั้งชิ้นเลยดูนี่ ดูความเปื่อยของเนื้อโอ้โหหยุ่นๆเลยมา
ดูดีมาก
ลุยครับ ข้าวใส่นะเด็ด
เอาข้าวใส่เอิ่ม
เด็ด เดี๋ยวสั่งข้าวมาใส่ดีกว่า
โอป้าเป็นคนชอบกินข้าวและก๋วยเตี๋ยวในมื้อเดียวกันไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ใช่ นี่ดูความเปื่อยดีดูความร่อนที่เขาส่งมาให้ดิ ดูเนื้อดิโห
อื ม
สุดๆโอ้โหมีขิดของจริงเลยคราวนี้ มาฮะ ลุยฮะ
จี๊ดใจนะคะ
เจ๊จอยเดี๋ยวเบิ้ล แบบน้ำใช่ไหมฮะอันนี้แบบแห้ง แบบแห้งน้ำคุกคิกคุกคิก บอกทางร้านเลยว่าขอแบบเผ็ดๆแซ่บๆเขาปรุงมาให้เราเลย อย่างนี้โอ้โห เส้นคือดีมากพูดเลย แต่ดูทรงแล้วมันยังไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ตัดหน่อยฮะ เวลากิน
โอ้โห
แบบนี้มาทริปนี้เรา beyond ไปแล้ว ตั้งแต่ไปเจอเจ๊ไก่มาเป็น beyond ไปแล้ว <laughs> เจอเจ๊ไก่ตอนนี้อะไรก็ได้หมด ดู โอ้โหดูสีแล้วดูพริกแล้วดูความเกลียวของเส้นมา
และดูความร้อนด้วยค่ะคุณ
ลุยครับ
เกือบทำชามเขาแตก
สนุกมาก โอ้โหมีขิดลุยครับ เขาเป็นแห้งใส่ซีอิ๊วดำจนหวานนิดๆแต่อร่อย คิดเดี๋ยวมีขิดที่อุดรนะครับไปตำได้ไม่มีหวังจริงอร่อยมากสุดยอดครับโคตรเฉียบเลย